สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูปิ่นปักคนน่ารักคนเดิมนะคะ พร้อมด้วยคุณครูวงเดือนมีทรัพย์ค่ะ กับการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยครั้งที่เจ็ดนะคะ สัปดาห์ที่แปดแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูปิ่นก็ขอขึ้นในบทที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นหลักการใช้ภาษาในเรื่องเกี่ยวกับการทำโครงงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ โดยเน้นเฉพาะในรายวิชาภาษาไทย เอาละค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ โครงงานนะคะเป็นการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะให้มากขึ้น เราอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าทำยังไงให้รู้มากขึ้นกว่าเดิม รู้ละเอียดให้มากขึ้นกว่าเดิม โดยต้องศึกษาอย่างเป็นระบบระบบนะคะ จนได้ข้อสรุปออกมาเราถึงจะเรียกว่าเป็นโครงงานด้านการศึกษาค่ะ เช่นเราต้องการ ศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราก็จัดทำเป็นโครงงานขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้อะไรคะ รู้แท้แน่ชัดนั่นเองนะคะ โดยผ่านกระบวนการที่ต้องเป็นระบบด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งต้องมีการวางแผนเป็นขั้นตอนนะคะ อย่างละเอียดตามแผนงานที่เราได้วางไว้ ประเภทของโครงงานนะคะ มีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ เด็กๆ หนึ่ง เป็นโครงงานสำรวจค่ะ เพื่อรวบรวมข้อมูลนะคะ นำข้อมูลนั้นมาจำแนกเป็นหมวดหมู่ ในรูปแบบที่เหมาะสม เช่นการสอบถาม การสัมภาษณ์ การบันทึกนะคะ สอง นะคะ โครงงานค้นคว้าทดลองค่ะ ตัวแปรหนึ่งมีผลกับอีกตัวแปรหนึ่ง อันนี้จะใช้ในลักษณะของในเชิงวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ และมีการควบคุมตัวแปรอย่างไรเนาะ ถ้าเราเรียนในชั้นมัธยมขึ้นไปนะคะ เราก็อาจจะได้เรียนโครงงานวิทยาศาสตร์ที่เป็นระบบมากขึ้น เช่นตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมแบบนี้นะคะ ก็จะมีการวางแผนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประเภทที่สามค่ะ โครงงานเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้านะคะ เพื่อเป็นการคิดค้นทฤษฎีหรือว่าแนวคิดใหม่ๆ หรือว่านำเสนอหลักฐานใหม่เพื่อแย้งหรือขยายความทฤษฎีที่มีอยู่เดิมนั่นเองนะคะ และสี่ค่ะ โครงงานสิ่งประดิษฐ์นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกโครงงานวิทยาศาสตร์เนาะ คณิตศาสตร์ การทำโมเดล อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็น ที่เป็นประเภทสิ่งประดิษฐ์หรือการงานอาชีพ แบบนี้นะคะ ก็คือนำมาสร้างประดิษฐ์สิ่งใหม่ให้มีผลงานที่ชัดเจนนะคะ ปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ให้มีคุณค่าให้มีคุณภาพที่สูงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ลักษณะของโครงงานนะคะ เราอาจจะทำเป็นกลุ่มเนาะ ลักษณะเป็นกลุ่มคือ สองถึงสาม คนขึ้นไปเนาะ ส่วนมากก็ไม่น่าจะเกิน ห้า คนนะคะ เรื่องที่กลุ่มคัดเลือกนะคะ ก็คือเรื่องอะไร ก็คือเราต้องตกลงกันในกลุ่ม เหตุผลทำไมถึงเลือกเรื่องนี้นะคะ หนึ่งเลย การทำโครงงานก็ต้องมีชื่อโครงงานค่ะ ทำอะไรกับใครเพื่ออะไรนะคะ สอง นั่นก็คือผู้จัดทำโครงงานค่ะ มีใครบ้าง มีประธาน รองประธาน หัวหน้ากลุ่ม หรือแล้วแต่จะเรียกนะคะ กรรมการเลขานุการ เหรัญญิก เป็นต้นเนาะ สาม ก็คือชื่อที่ปรึกษาโครงงาน คือผู้ทรงคุณวุฒิ ถ้าเราเรียนกับคุณครูก็อาจจะเป็นคุณครูเพื่อนขวัญวรรณา คุณครูวงเดือนมีทรัพย์ หรือคุณครูที่ปรึกษาเช่นการทำ ไอ เอส อย่างนี้ใช่ไหมคะ หลักการและเหตุผลนะคะ เรามีเหตุผลอะไร มีหลักการอะไร วิธีการอย่างไร ทำไมถึงต้องเลือกทำเรื่องนี้นะคะ จุดหมายวัตถุประสงค์ที่เราจะทำเรื่องนี้ ต้องการศึกษาเพื่ออะไรให้ได้อะไรนะคะ และอย่าลืมตั้งสมมติฐานของการศึกษาโครงงานด้วย ก็คือสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดการทำโครงงานว่าทำแล้วจะได้รับประโยชน์อย่างไรนะคะ เจ็ด วิธีการดำเนินงานนะคะ ก็ต้องมี ขั้นตอนการทำงาน เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ สถานที่นะคะ เราจะทำอะไรบ้าง แปด ก็คือแผนการปฏิบัติงานค่ะ วันเวลา มีการวางแผนเป็นขั้นตอนว่าวันนี้ เวลานี้ เดือนนี้ สัปดาห์นี้จะทำอะไร อย่างไรนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เก้า ก็คือผลที่คาดว่าจะได้รับ เราจะได้รับประโยชน์อย่างไรนะคะ จากเรื่องโครงงานที่เราทำเนาะ แล้วก็สุดท้ายบรรณานุกรม อันนี้เขาเขียนผิดเนาะ ลืมเติมสระอานะคะ บรรณานุกรมนะคะ ต้องมีชื่อเอกสารข้อมูลหรือว่าแหล่งข้อมูลที่เราไปค้นพบ หรือข้อมูลที่เราอ้างอิงนะคะ ต้องนำมาด้วย เพราะว่าไม่งั้นจะเป็นการไม่ให้เกียรติ แล้วก็เป็นผิดการผิดหลักวิชาการด้วยนะคะ สรุปก็คือโครงงานนะคะ เป็นการศึกษาค้นคว้าเพื่อให้ได้คำตอบอย่างลึกซึ้ง โดยใช้กระบวนการทำงาน จนได้ผลสรุปที่เป็นคำตอบในเรื่องนั้นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งการทำโครงงานนี้ เอ่อ มันจะแตกต่างจากรายงานตรงที่ถ้ารายงานเราอาจจะ ส่วนใหญ่เนาะ เราจะทำใส่เป็น paper ใช่ไหมคะ นั่นคือกระดาษเย็บเล่ม เข้าเล่ม อะไรให้เรียบร้อยอย่างเงี้ย อาจจะมีแผ่นพับโบรชัวร์แค่นั้นนะคะ แต่ถ้าทำเป็นโครงงานก็คือเราต้องศึกษาอย่างเป็นระบบอย่างที่คุณครูปิ่นได้บอกแล้วนะคะ ว่าจะต้องมี ขั้นตอนก็คือมีชื่อโครงงาน ชื่อผู้ทำโครงงาน ชื่อ ครูที่ปรึกษาใช่ไหมคะ หลักการและเหตุผลทำไมถึงต้องเลือกทำ มีการตั้งเป้าหมายวัตถุประสงค์ มีการตั้งสมมติฐาน มีวิธีการดำเนินงานแผนการปฏิบัติงาน ผลที่คาดว่าจะได้รับ บรรณานุกรม พวกนี้นี่คือขั้นตอนของการทำโครงงานมันจะ เอ่อ แยกย่อย อ่า ละเอียดมากกว่าการทำรายงาน แล้วอาจจะมีการตั้งเป็นอะไรคะ เอ่อ แผนผังเป็นโครง เป็นไวนิลบอร์ดนะคะ ไว เอ่อ อะไรอะ ฟิวเจอร์บอร์ด ที่เด็กๆได้ทำมันคล้ายๆ ไอ เอส อะเนาะ ก็คือลักษณะเดียวกันนะคะ คือการศึกษาอย่างเป็นขั้นตอนเป็นระบบ มีระเบียบแบบแผน แล้วก็ให้ได้มาซึ่งคำตอบที่เรา ต้องการหรือว่าสงสัยนั่นเองนะคะ นี่คือหลักการทำโครงงานนะคะ สำหรับเด็กๆกลุ่ม C เนาะ คงยากที่จะให้เด็กๆได้รวมตัว ได้รวมกลุ่มกันทำโครงงานนะคะ ก็ให้เด็กๆได้ศึกษาเอาเป็นแบบอย่าง เป็นแบบแผนนะคะ แล้วก็ รู้ทฤษฎีไว้คร่าวๆก่อนเนาะ ถ้าเราได้ปีหน้าเราได้มีโอกาสกลับมาเรียนนะคะ เหมือนกลุ่ม เอ บี เนาะ เราอาจจะได้ทำโครงงานนะคะของ ไอ เอส นะคะ เป็นหลัก ซึ่งป.ห้า เนี่ยจะเน้น จะเน้นมากๆเลยนะคะ สำหรับวิชา ไอ เอส นะคะ เราก็สามารถหยิบหลักการนะคะ ในวิชาภาษาไทยที่ครูปิ่นสอนครั้งที่แล้วก็คือการรายงานการพูดหน้าชั้นเรียน รวมถึงการทำโครงงานภาษาไทยเอาไปผนวกกับวิชา ไอ เอส ได้โดยง่ายดายเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูปิ่นขอสั่ง การบ้านนะคะ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆการทำโครงงานเนาะ ให้เด็กๆได้ไปลองศึกษาลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่แบบฝึกทักษะภาษาเล่มสีม่วงนะคะ ของวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แล้วเปิดไปทำการบ้านหน้า เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบห้า นะคะ เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบห้า เป็นเกี่ยวกับการฝึกการใช้ภาษานะคะ นักเรียนเขียนชื่อหนังสือ ให้หาหนังสือที่เคยอ่านมาจำนวน สาม เล่มนะคะ แล้วเขียนชื่อหนังสือที่นักเรียนชอบพร้อมชื่อผู้แต่งมา แล้วบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบหนังสือเล่มนั้น อ่า แล้วข้อสองนะคะ ในหน้า เก้าสิบห้า ก็คือให้เขียนเรียงลำดับขั้นตอนการทำข้าวต้ม แสนอร่อยของมาริวันด้วยภาษาของนักเรียนเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปอ่านนะคะ เรื่อง เรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้างเนาะ ในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ในภาษาพาทีก่อน แล้วนักเรียนค่อยมาเขียนในข้อที่สองนะคะ รวมถึงข้อที่สามด้วยนะคะ เขียนวิธีการที่คุณป้าแม่ครัวนำข้าวที่หุงเหลือจากการรับประทาน นำมาหุงใหม่เพื่อรับประทานในวันต่อไปทำอย่างไรนะคะ รวมถึงข้อที่สี่นะคะ เราสามารถนำข้าวมาแปรรูปเป็นสินค้าอะไรได้บ้าง นักเรียนเขียนตอบมาห้าอย่างนะคะ แล้วค่อยนำมาส่งในวันที่ครูปิ่นนัดมาส่งนะคะ เอาละค่ะ การบ้านก็มีสองหน้าแค่นี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะได้ลองฝึกทำความเข้าใจในวิชาโครงงานนะคะ ผนวกกับวิชา ไอ เอส ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ